PEGI 18.
เอาเลยครับ วันนี้สวัสดีทุกท่าน วันนี้ DayZ มีอัปเดตมาใหม่ เวอร์ชั่น 1.02 มีรถเข้ามาใหม่ แบบว่าเฟี้ยวฟ้าว เราจะสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ โดยรวดเร็ว มีปืนที่เคยนำเข้ามาแล้ว และนำออกไป และนำเข้ามาใหม่อีกที เพื่ออะไรโคตรแม่น ผมชอบที่สุดคืออันนี้แหมลูกซองติด red dot อย่างเฟี้ยว และนำเวทซ้ายกลับเข้ามาใหม่ เวทที่เคยมีแล้ว และนำออกไปและนำเข้ามาใหม่ และที่ผมชอบที่สุดก็คือตรงนี้ สามารถกดแท็บแล้วเดินได้ ซึ่งแต่ก่อนมีแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วมันก็นำเข้ามาใหม่อีกที และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ตอนกลางคืนจะไม่มืดตื้อๆแล้ว จะสามารถมองเห็นได้นิดนึง dayz standalone จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม dayz standalone นะฮะ หลังจากที่คลิปต้นคลิปเมื่อต้นคลิปนะฮะ ที่ท่านผู้ชมได้ดูไปก็คืออัปเดตของเกมนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ตรง shortcut ด้านล่างจะมีเลขบอกแล้วนะครับ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5นะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะปรับใหม่หมดแล้ว มันปรับใหม่อ่ะ คือมันปรับพวกโมเดลอะไรใหม่หมดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันปรับให้ชัดขึ้นหรือไงวะ ใช่ไหมใช่ เป็นอะไรที่เฟี้ยวเงาะ และโทษทีนะครับผมที่ผมห่างหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่ารอแอดมินเขารับเป็นเพื่อนเพื่อที่จะลง mod นะครับ ผมจะได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามา เพราะว่าตอนโอ้โหเล่นมาตั้งหลาย part เพิ่งรู้ตัวเองไม่มี mod แล้วแบบ แล้วไปไม่ใช่ว่ามีคนไม่บอกนะครับเพราะคือบอกนะว่าเฮ้ยพี่ได้ลง mod หรือเปล่าเนี่ยเล่นเนี่ยผมก็บอกเอ้ยไม่ได้ลงนะผมไม่ได้ลงก็เล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้ ตัวเองไม่ได้ลง mod จริงๆด้วย เอ้ยไม่ฟังเขาพูดก็อย่างนี้แหละ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะออกมาตามหาพวกอุปกรณ์ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือเวททรายนะครับ ผมจะวิ่งตามหาเวททรายให้เจอให้ได้นะฮะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะแต่ผมก็จะพยายามทำให้ได้นะครับ เพื่อคุณผู้ชมนั่นเองท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเวททรายนั้นมันเฟี้ยวยังไงนะฮะมันสามารถเก็บปืนพกแล้วก็ถ้าหาอุปกรณ์แต่งครบเนี่ยมันใส่อุปกรณ์ใส่ช่องได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถกันกระสุนได้อีกมันจะดีไปไหนวะมันเฟี้ยวอ่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ถ้ามี ผมมี Barrett ด้วยกระบอกหนึ่ง แล้วก็1911แล้วก็อะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะ DDM4 อะไรเนี่ย ใช้กระสุน M4 นะครับ ปืนนี้ดีมากเลย ผมชอบมันคล่องตัวดี นี่ปืน Barrett อย่างเฟี้ยวอ่ะ สูงไกลมาก อุ้ย อุ้ย อ้าวเมื่อวานไม่เป็นนะแต่ตอนนี้เป็นแล้วอะบั๊กสงสัยบั๊กนะครับเนี่ย <laughs> โหอัปเดตใหม่ทีบั๊กเลยโหแย่แล้วครับโอเคมันต้องซูมอย่างนี้ <laughs> โอ้ตายแล้วสไนบั๊กทำไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำสักครู่เราจะออกเดินทาง ไปทางทิศที่ไหนดีวะเนี่ยมุ่งหน้าไปทางเนี้ย ปกติมันกดดูแมปได้ตอนนี้มันกดไม่ได้แล้วอะอัปเดตมาใหม่มันต้องอัปเดต mod ด้วยมั้ง ออกเดินทางต่อ เดี๋ยวเราไปหาเมืองแล้วเราดูป้ายเมืองแล้วก็วิธีดูยอดหญ้าเราเหมือนเดิมก็ได้นี่ไงเมืองโอเคเดี๋ยวเราแวะไป เราจะได้รู้ตำแหน่งแล้วด้วยมันกดแมปไม่ได้แล้วอะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ย ปืนใหม่เป็นไง เฟี้ยวคล่องตัวกว่า M4 อีกมันดูเล็กกระทัดรัดกว่า แล้วก็อ๋อมีขีดด้วยนะว่าถ้าเราย่องมันจะมีเสียงเบาประมาณนี้ โอเค อ๋อมีลูกซอง เฟี้ยวเฟี้ยวอัปเดตมาใหม่แล้ว <laughs> อัปเดตสิ่งที่เคยมีแล้วเอาเข้ามาใหม่นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเขายังไม่หยุดพัฒนานะเกมนี้มันดีได้กว่านี้ผมมั่นใจ นะครับถ้าใครจะซื้อก็รีบซื้อเลยนะผมมั่นใจว่ามันต้องดีได้กว่านี้มันไปได้อีกอะเกมเนี้ย เดี๋ยวมันจะโมลืมดูชื่อเมืองเลยปะโทกลับไปดูชื่อเมืองก่อนแป๊บนึงครับ เมืองอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร เมืองนี้ ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะมีบ่อน้ำนะครับผมจะไปหาบ่อน้ำแล้วเราเติมน้ำไว้หน่อยก็ดีเยสเคเจอเน็ตด้วย เน็ตติ้งเอาไว้ทำ ghillie suit นี่ไงสิ่งที่เราต้องการ เก็บไว้อันนึง นานๆทีเจอเนี่ยไอ netting เนี่ย ปกติเจอนู่นริมทะเลนู่นทำไมตอนนี้มา drop ตรงนี้วะ บ่อน้ำเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละครับ แล้วค่อยๆย่องไป น่าจะเจอบ่อน้ำ ชวบไม่มีของโอเค โอเคมีผลไม้จะเก็บผลไม้ไปด้วย เฮ้สงสัยต้องฝั่งนี้ ฮัลโหลอ้อนี่ไงเจอแล้ว แหมแม่นจริงๆคนคนนี้ มันดูหน่วงๆนะผมว่าโมซิน เราไม่ใช้โมซินแล้วครับเรามี อภิมหาโคตรโคตรพ่อโคตรแม่สไนแล้วตอนนี้ เรียกได้ว่ายิงทีนี่โอ้โหหัวหลุดโอเคเติมน้ำก่อนผมรู้สึกมันหน่วงๆไงไม่รู้เวลาอัปเดตมาใหม่แต่มันก็วิ่ง60 fps นะแต่มันก็รู้สึกหน่วงอะไม่รู้เป็นไร เนี่ย โอเคผมจะ มุ่งหน้าขึ้นไป ค่ายทหารที่มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วเราจะอ้อมลงมาที่ airfield เพื่อหาพวกเวททรายอะไรเนี่ยใส่มันหล่อดี ไม่แน่นะครับเราอาจจะเจอสัตว์หมาป่าอย่างนี้ก็เป็นได้ เพราะว่ามันต้องค่ายทหารฝั่งนี้เนี่ยมันอยู่ตามป่าตามเขาเลยนะ เราต้องใช้ไหวพริบ ในการเอาตัวรอดแล้วแหละตอนนี้ เดินป่าแล้วเจอหมาจะยิงหมาโชว์ครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวย่างหมาโชว์ เอาละท่านผู้ชมถ้าใครดูตามผมเนี่ยแล้วอยากแบบว่าได้สูตรการเดินป่าอย่างนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผม นี่นะครับผมจะเดินทางไปทางนี้ มันซูมได้ป่าวะนี่เนี่ยไม่รู้อะมัน ฝั่งเนี้ย W มันคือตัวเลขอะไรวะ300อ่ะโอเคผมจะเอา300ตรงนี้นะระหว่าง ช่างมันเอาตรงนี้แหละโอเคไป <laughs> ง่ายๆไป นะ มีหมาป่าอยู่แถวนี้ เราต้องระวังตูดไว้ให้มากบอกแล้วครับว่าค่ายที่ผมจะไปเนี่ยมันอันตรายครับเสี่ยงค่อนข้างเจอหมานะ แต่ไม่แน่นะครับอาจจะมีของดีก็ได้ หอนกันละงมเลยแซดศัตรูมีมากกว่า1ตัว แต่เรามี1คน ดังนั้น ถ้าไม่จนตัวจริงๆก็อย่าเพิ่งสู้เลยครับ วิ่งไปตามทางของเราก่อนตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ไม่รู้แม่สาวน้อยหนทางอีกยาวไกลเดินต่อไป งานเข้าท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลงเต็มอัตราศึกแล้วครับตอนนี้ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ แล้ว ผมต้องไปทางไหนวะเนี่ยมันดูแมปไม่ได้อ่ะทำไมดูไม่ได้วะโอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยแต่ลืมไปเรามีเข็มทิศนี่เราตั้งทิศไว้แล้วนี่ เราต้องดูต้องวิ่งมาประมาณนี้โอเค ตรงมาเลยครับ ไม่รู้ว่าวิ่งเลยมาเปล่าถ้าวิ่งเลยมาบอกเลยว่างานเข้าจังหวะนี้งานเข้าเลย ต้องวิ่งวนกลับไปเพื่อหาเมืองแล้วก็ห <laughs> าตำแหน่งตัวเองอีกทีหนึ่งโอ้ชีวิตนักเดินป่า นักเดินป่าผู้อ่อนหัด งานงอกแล้วครับตอนนี้ผมต้องหาเมือง และหาตำแหน่งตัวเองอะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมมาวิ่งมาเจอค่ายลูกเสือได้ไงไม่รู้วะ ก็คือดีแล้วครับโชคดีเราจะได้รู้จุดสักทีว่าเราอยู่ตรงไหน แต่ก่อนอื่นผมต้องสำรวจก่อนแล้วว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่านะเนี่ยนะ อยากจะได้กางเกงพรางเหลือเกินมีเปล่าโอ้ยเละพอกันเลยวะ เฮ้ยมีสโคปอะไรข้างล่างด้วยเฮ้ยแม็กปืนอะไรวะน่ะเก็บไม่ได้ไม่ง้อไม่เอาก็ได้วะบ้า กระสุนโมซินแน่เลยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เพราะว่าพี่บอลเขาใช้ปืนนี้นะครับเอาไปให้เขาได้ โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอยากให้ผมยิงปืนบาเลตใช่ไหมล่ะท่านผู้ชมแหมผมรู้ผมรู้ไม่ต้องคอมเมนต์ผมก็รู้อะ แต่มันเล็งไม่ได้ไม่เป็นไรผมจะทำเพื่อผู้ชมผมจะ no scope เดี๋ยวผมใส่ scope นี้มันใส่ได้ป่าวะไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะยิงปืนนี้ให้ดูนะครับสัก1 เม็ดพอนะ ถือว่าเรียกน้ำจิ้ม เอาละท่านผู้ชมนะ ดูนะดูนะ3 2 1เป็นไงล่ะครับ ทีนี้ก็ตีนมาหาผมเพียบทีนี้ ไม่เป็นไร ผมทำเพื่อผู้ชมผมเก็บกล้องแล้วตอนนี้ผมวิ่งแล้ว นี่มันปืนในตำนาน เฮ้ย double barrel โอ้โหเฮ้ยนี่มันปืนในตำนานท่านผู้ชม เป็นปืนที่ สมัยโอ้โห DayZ ยุคนู้นเลยยุคดึกดำบรรพ์เลยครับปืนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีกระสุนนะครับเนี่ย มันใช้กระสุนเดียวกันกับ Barrett เลยนะปืนนี้เชื่อผมไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว มันใส่ scope ได้ไม่ได้ แย่จัง เนี่ยจริงด้วยใช้กระสุนเดียวกันเลยอะผมจะเก็บที่ทำความสะอาดน้ำมาด้วยเพราะจำเป็นมากสำหรับผมเพราะว่าเราอยู่แต่ในป่ากันแล้วช่วงนี้คุณผู้ชมดูนี่สิครับ เฟี้ยว ปืนในตำนานกลับมาแล้วบั๊กด้วย <laughs> ไม่เอาเข้ามามันดีๆปะ โอ้ทำทั้งทีเอ้ยนี่ไงกระสุนโมซินอีกหนึ่งกล่องครับเฮ้ยผมจะเอากระสุนปืนนี้เพราะว่ามันใช้กับ Barrett ผมได้ เรียกได้ว่าเฟี้ยวเงาะเอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วผมอยากจะหายาแก้เชื้อนิดนึง อุ๊ย นี่ไงไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนั้นเอาไว้เวลาเรากินเนื้อดิบแล้วเราขี้แตกกินยานั้นเข้าไปรักษาได้นี่ยานี้ มันช่วยรักษาเราได้นะครับ ผมจะทำไอ้นี่ทิ้งไว้ดีกว่า ทำเขาเรียกน้ำเกลือ เพราะว่าผมมีคู่หูในการเดินทางด้วยเราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับเวลามีเหตุจำเป็นโอเคผมเจอยานี้แล้วผมเจอ antibiotic แล้วครับนี่แหละของดีโอเคครับเจอแล้วครับครับถุงน้ำเกลือถุงน้ำเกลือต้องออกเสียงให้ถูกเดี๋ยวขอหาว่าเป็นตาลิบันมาเล่นเกมให้คนไทยดู โอเคละตอนนี้ผมมีค่อนข้างครบแล้วแต่เรายังสำรวจไม่หมดเลยนะสิฮัลโหลหัวแตกไป เฮ้ยผมเจอกางเกงเหมือนกันแล้วเย่เจอกางเกงครบชุดแล้วเรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการแล้วก็มีทำความสะอาดน้ำอีก2อันผมว่าผมพอแล้วโอ้โห Barrett อีกหนึ่งกระบอกครับเรียกได้ว่าลง mod มาเนี่ย drop เกลื่อนเลยปืนเนี่ย คุณผู้ชมครับผมเจอของดีแล้วอ่ะนี่ไง สิ่งที่เราจะนำมาประกอบกับเวทไซโอเคเจอของดีๆว่ะ เป็นการหลงทางที่โคตร โคตรจะเฟี้ยว มันใช้กี่ช่องวะเนี่ยโอ้โหบานตะไทยเลยพี่น้องเลยโอเคผมจัดการช่องเรียบร้อยแล้ว นะฮะเรียกได้ว่าไม่ทิ้งอะไรให้เสียของแน่นอนครับเก็บมาหมดเลย ทีนี้เนี่ยเราก็หาตำแหน่งเรานะครับเนี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ผมรู้จุดตัวเองแล้วผมต้องมุ่งหน้าไปทางนี้เพื่อที่จะไปค่ายทหารที่ผมมุ่งหน้าจะไปมาทางนี้เลยครับแหมตอนนี้เราได้1อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่จะเอามาประกอบกับเวทไซแล้วนะที่เหลือก็แค่อุปกรณ์เวทไซให้เจอแค่นั้นครับสบายแล้วเรา ข้างล่างนี้น่าจะมีปั๊มน้ำมันอยู่นะครับถ้าผมเดาไม่ผิด นี่ไงปั๊มน้ำมันบ้าอะไรเป็นอย่างนี้วะ <laughs> โอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยปั๊มน้ำมันทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ยผมจะยิงซอมบี้ตัวนั้นด้วยปืนนี้แล้วกัน ปืนในตำนาน แม่นจังเลยพี่นะไม่ต้องคอมเมนต์นะพี่รู้ ยิงหำไปเม็ดนึงโอ้โหยิงหำยังร่วงครับบอกแล้วกระสุนนี้มันแรงจริงอ๋อป้า เมื่อกี้ผมป้าอุ้ยผมมีเยอะเราต้องแอบกันละ เฮ้ยยายนี่บอกไปแล้วว่าลายเซ็นไม่มีมีแต่ลูกตะกั่ว เอาไปเหน็บหูไว้นะยายนะเฮ้ยท่านผู้ชมครับเจ๋งมากเลยว่ะ มันเก็บเข้าซองนี้ให้เลยเฮ้ยทำไมทำดีอย่างนี้ประหยัดช่องไปเยอะโอเคครับผมออกเดินทางกันต่อเลย เราจะมุ่งหน้า ไปยังค่ายทหารกันนะครับ มุ่งหน้ามาทางนี้เลยจ้าโอ้นี่ไงสัญลักษณ์อันนี้นะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะครับว่ามันหมายถึงว่าอะไรนะครับต้องมีหลายคนแน่นอนครับที่ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์อันนี้หมายถึงอะไรวะตามต้นไม้ใช่ไหม ผมจะบอกให้นะครับผมเองก็ไม่รู้ ล้อเล่นผมล้อเล่นสัญลักษณ์อันนี้นะครับผมจะบอกให้มันหมายถึงอะไรนะ สัญลักษณ์นี้ผมก็ไม่รู้นะผมเดาเอา ก็คือ ที่ผมวิ่งมาตามเส้นทางนู้นมันเรื่อยเนี่ยเส้นทางที่ผมกำลังวิ่งไปนะครับมันจะพาผมไปยังค่ายทหารที่ผมกำลังจะไปนะมันจะมีสัญลักษณ์นี้ตลอดเลยนะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกให้ผู้เล่นเฮ้ย วิ่งตามมานะครับโอเคนะ แล้วผมจะหาต่อไป นี่ไงมันมีบอกว่ามาทางนี้เดี๋ยวผมจะลองวิ่งตามไปดูนะครับว่ามันจะถูกหรือเปล่า เราจะได้รู้ไปด้วยกัน นะนี่คือช่องมันต้องลองผิดลองถูกเว้ยเราไม่ได้เตรียมอะไรทั้งนั้นเกิดจากการเดาล้วนๆแล้วก็จะเดินไปนะครับ นี่ไงเห็นปะ มันจะมีทางบอก เนี่ยเห็นไหมครับ โอเคผมจะตามไปเลย ผมไม่รู้นะว่ามันจะพาไปถูกหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยผมเคยไปแต่ทางนู้นนะครับไม่เคยมาทางนี้ แต่ว่าวันนี้เรามาลุยไปด้วยกันว่ามันจะถูกหรือเปล่าโอเคไหนดูซิว่ามันจะพาเราไปไหนในสัญลักษณ์นี้ผู้พัฒนาเกมพยายามจะช่วยผู้เล่นใหม่หรือเปล่าในการบอกรหัสเป็นในๆไป เริ่มมีบังเกอร์แล้วครับเห็นบังเกอร์แล้วอันนี้อร่อยเลยนะครับเนี่ยอันนั้นเบอร์เกอร์พี่โอเคโทษ เล่นคนเดียวตบเองด้วย เอาทางไหนต่อวะเนี่ยให้สังเกตดีๆนะครับว่าไอ้ป้อมเนี่ยมันหันหน้าไปทางนู้น และไอ้ป้อมเนี่ยก็หันหน้าไปทางนู้น ซึ่ง มันมีไว้ทำอะไรก็คือ ทางที่จะเข้ามาตรงนี้มันก็คือต้องผ่านทางนู้น แล้วก็ต้องผ่านทางนู้นซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่ทางตรงแน่นอน ค่ายเนี่ยจะต้องอยู่ทางนี้ สังเกตง่ายๆนะตามขึ้นมาเลยแล้วก็ต้องเลี้ยวมาต้องมีไหวพริบนิดนึง เห็นไหมครับเริ่มมีซากปรักหักพังของรถทหารแล้ว เอาไปใช้ได้นะสูตรนี้เป็นการเดินทางแบบอันนี้เป็นคุณพ่อของแบกิวมาสอนผมอีกทีนะครับผมถึงมาสอนท่านผู้ชมนะดังนั้นไว้ใจได้ครับ โอเคสำรวจต่อตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงมากครับที่จะมีเวททราย แมวไม่มีมาวันนี้ โอ้พระเจ้า บอกแล้วว่าต้องเจอพัดนี้แล้ววะ นี่ไงของมาใหม่ที่เจอน้องจนได้ โอ้ยอย่างหล่อแล้วใส่ได้ด้วยนะ มันหล่ออย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมนี่แหละที่ผมบอกว่ามันเฟี้ยว กระเป๋าใหญ่ซะด้วยโอ้โหแม่เจ้าผมอยากจะทิ้งไอ้นี่มากเลยอะ Barrett มันเกะกะมากเลยคุณผู้ชมว่าไหมแล้วผมก็เจอปืนที่จะเอามาใช้แทนมันได้แล้ว โอ้โหนี่ไงครับปืนที่จะมาแทน Barrett ผม มาลูก Barrett มึงมานี่มามึง เกะกะกูเหลือเกินกระบอกเท่าควายทำอะไรไม่ได้เลย ทิ้งไปทิ้งแม็กไว้ให้ด้วยนะถ้าใครมาแถวนี้เก็บ Barrett ไปใช้เลยนี่ทั้ง scope ทั้งแม็กใช้ปืนนี้แทนแล้วนะใส่ที่เก็บเสียงได้ไหมโอ้มีให้แล้วอ๋ออันนี้อันเก่าปืนนี้เอามาไว้ช่องสุดท้ายเป็นปืนไรเฟิลแล้วกันเนาะใส่ที่เก็บเสียงได้เปล่าใส่ไม่ได้ใส่แม็กเข้าไปเลยจ้า โอ้ย เทกมาคักกระดักกระดอกกระเดี่ย หล่อเหลือเกิน ไม่กินพื้นที่ด้วยโอ้ไม่เกะกะแล้วตอนนี้โอ้เริ่มเกมมาก็โชคดีนะเจอค่ายลูกเสือแล้วนะแต่นี่มันเฟี้ยวอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเฟี้ยว โอ้ยอะไรวะเนี่ยแต่ไม่หมดเลยเฮ้ย ที่เก็บเสียง เดี๋ยวใส่สไนแล้วได้ไหมใส่ได้ มาอีกแล้ววะเกมนี้หมาหอนทีไรนี่ขนลุกเลยครับน่ากลัวแล้วพี่ป่าปวดขี้ขี้มาพอดีช่วงนี้ เล่นเองตบเองแล้วกู มีแต่พวกลูกซองแล้ว AK ไม่มีอะไรละเฮ้ย ไม่มีได้ไง เจอนี่อีกแล้วอันนี้มันก็คือเวทอีกอันนึงนะครับที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ซึ่งผมไม่เอาแต่ว่ามัน เวทอันเนี้ยมันจะมีกระเป๋าเล็กๆก้อนกลมๆอยู่ตรงตูดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันโอเคเผื่อใครคิดภาพไม่ออก ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาสำรวจแพทใหม่เรียกได้ว่าสำรวจแบบเต็มที่เลยนะครับสำหรับอาวุธ แล้วก็เสื้อเกราะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องรถเนี่ยเรายังไม่มีปัญญาไปตามหานะครับเดี๋ยวต้องรอพักพวกก่อนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีพูดได้ไหมเอ่ย
ได้เราขอหมวกได้ไหม
เราขอหมวกได้ไหม
โอ้ย
ครับ
ใจดีจังเลย มีอาหารไหมครับเนี่ย